สวัสดีครับมาพบกับ Super Max Auto บ้านฉางนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ติดตั้งโช้คสุดฮิตนะครับ Yss e Series ตรงรุ่น Mu X เลยนะครับ ตัวนี้รถก็พร้อมโช้คก็พร้อมอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าการติดตั้งจะเป็นยังไง และโช้คตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษยังไงนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับลูกค้าถูกใจหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองชมคลิปการติดตั้งแล้วก็ทดสอบรถกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวโช้คแล้วนะครับสำหรับ Yss e Series นะตัวนี้จะเป็นระบบโมโนนะครับผมตัวนี้จะเริ่มต้นที่คู่หน้ากันก่อนเลย ตัวนี้นะครับจะทำจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็สีสันสวยงามมากเลยนะครับงานเนื้องานนี่ดูดีมากเลยทั้งรอยชงรอยเชื่อมพวกนี้นะครับแล้วก็มีการรับประกันให้นานถึง หนึ่ง ปีเลย ส่วนด้านหน้านะครับมีฟังก์ชันพิเศษนะครับก็คือสามารถปรับยกได้โหลดได้โดยการเลื่อนของสปริงครับสามารถใช้คู่กับสปริงเดิมหรือจะเป็นสปริงแต่งหรือจะเป็นสปริงยกสปริงโหลดก็สามารถรองรับบวกลบได้ หนึ่งจุดห้า นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมฟังก์ชันการ strut นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์เป็นระบบโมโนนะครับ เวลาวิ่งทางไกลนะครับ ก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดี ระบบโมโนนี่คือชื่อก็จะบอกอยู่นะครับว่าจะมีกำแพงแค่ชั้นเดียว เวลาเราวิ่งทางไกลนานๆ ความร้อนสะสมก็จะเกิดขึ้น แต่ระบบโมโนนี้ด้วยมีความหนากำแพงแค่ชั้นเดียวการระบายอากาศก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการ fade ของโช้คได้ รถโช้คก็จะไม่ย้วยไม่ไม่โยกไม่โยนเวลาขับรถไปไกลเดินทางไกลๆเข้าโค้งก็ยังนิ่งหนึบอยู่ได้นานครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติข้อดีกว่าตัว twin tube นั่นเอง ซึ่ง twin tube ชื่อก็จะบอกอยู่ว่าเป็นระบบกำแพงสองชั้นการระบายความร้อนก็จะไม่ดีเท่านะครับ ตัวโมโนพวกนี้ก็เหมาะกับการเดินทางไกล รถครอบครัวก็ชอบมากเลยสำหรับ Yss e Series เพราะว่าตัวนี้ขึ้นชื่อด้วยของความนุ่มความหนึบนั่นเองนะครับ ไม่กระด้างเหมือนโช้คยี่ห้ออื่นๆนะครับ ถ้าเทียบกับโช้คที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับโอเคครับเราก็มาอยู่กับด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับดีไซน์มาตรงรุ่นกับ Mu X เลยนะครับรองรับความสูง standard โหลด หนึ่งจุดห้า นิ้ว หรือ จะยก หนึ่งจุดห้า นิ้วก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้นะครับดีไซน์มาแบบ upside down นะครับ ถ้าจะสังเกตนะครับ โช้คเดิมนะครับตัวปลอกกันฝุ่นเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนอ่าแต่ตัวนี้ตัวปลอกกันฝุ่นจะอยู่ด้านล่างนะครับเพราะเราดีไซน์เป็นแบบ upside down วันนั้นเวลาติดตั้งข้างหลังครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะครับพวกโช้คโมโนทั้งหลายพวกนี้ส่วนใหญ่จะดีไซน์มาเป็น upside down เพราะฉะนั้นการติดตั้งต้องระวังนะครับอย่าติดตั้งเป็นเหมือนแบบเดิมให้ปลอกกันฝุ่นอยู่ด้านบนพวกนี้จะผิดหมดเลยเพราะว่าโช้คเดิมอ่ะมันจะเป็นแบบธรรมดาแต่โช้คดีไซน์โมโนของ Yss หรือว่า Profender เองจะเป็นการดีไซน์แบบ upside down เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งปลอกกันฝุ่นนะครับต้องอยู่ด้านล่างเพราะการเพราะการเราติดตั้งสลับกันไปแบบนี้ประสิทธิภาพของโช้คก็จะลดหย่อนลงไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะทำให้ feeling การขับขี่ก็จะไม่เหมือนได้โช้คแต่งนะครับตัวนี้ต้องระวังนั่นเองแต่ถ้าทางร้านของเราก็จะมีการติดตั้งที่ค่อนข้างจะชำนาญแล้วก็เราติดตั้งมาหลายคันแล้วนะครับสำหรับตัวโช้ค upside down แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปการติดตั้งโช้คกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ